มาที่สวัสดีพี่น้องที่เข้านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันที่ 4 มิถุนายน 66 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะซึ่งตรงกับ วันอาทิตย์นะครับเนาะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำและขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ ก็ตาม ลุ้นกันต่อกับแนวทางฮานอยผมนะพี่สมาชิกสำหรับ เมื่อวานนี้ก็ <coughs> นะครับก็มาลุ้นกันนะครับก็พอได้อยู่นะครับสำหรับเมื่อวานเนาะพี่สมาชิกนะครับเนาะมาดูผลกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางฮานอยวันนี้เนาะมาดูผลเมื่อวานกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ วันนี้ใจดีที่หนึ่งนะพี่สมาชิกเทียบ <laughs> นำกาชาดมาให้เลยวันนี้นะจะได้แบบไม่ต้องไปพูดแบบหลบๆซ่อนๆนะพี่สมาชิกนะครับไหนๆก็ นำเสนอผลแล้วก็เอานอยกาชาดมาด้วยเลยนะพี่สมาชิกนะวันนี้เนาะนะครับเดี๋ยวมาดูผลกันว่าเป็นอย่างไรนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับเมื่อวานนะครับฮานอยผมเมื่อวานผมวันที่3นะ3มิถุนายน66นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะผมให้1กับ7นะพี่สมาชิกนะครับในตัวเด่นนะผมให้1กับ7นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเทียบเคียงวันนี้มีเทียบเคียงให้5หน่วยเลยนะครับมีหน่วยกาชาดหน่วยกิจหน่วยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับอันนี้เป็นผลเทียบเคียงนะพี่สมาชิกนะเป็นผลเทียบเคียงกับแนวทางสูตร ของผมนะว่าเขามาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้กับแนวทางสูตรผมกับแนวทางที่เขาประกาศผลเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับก็เลยนำผลมาเทียบเคียงให้พี่สมาชิกได้พิจารณากันเนาะนะครับ มาดูผลกันเลยนะพี่สมาชิกหน่วยกาชาดนะพี่สมาชิกหน่วยกาชาด42138นะพี่สมาชิก42138นะครับเนาะนะครับโอ้นะครับหน่วยกาชาดมาเลยนะพี่สมาชิกนะครับหน่วยกาชาดนี่มา12เลยนะพี่สมาชิก1221มาในตัวกลับเด้อ1221นะครับมาในตัวกลับนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็38มาไหม38ให้73นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ38ไม่ลงนะพี่สมาชิก38ไม่ลงเด้อมาใน2112มาในตัวกลับสำหรับหน่วยกาชาดเนาะ นี่เลยนะครับเนาะ หน่วยกาชาดก็ถือว่าปังไม่ไหวเมื่อวานนะครับแล้วก็มาหน่วยเฉพาะกิจนะพี่สมาชิก <coughs> หน่วยเฉพาะกิจนะครับ483นะพี่สมาชิก48379นะครับ48379นะครับ48379 483หลุดไปเนาะ483หลุดไปนะครับเนาะแล้วก็79มีไหม79ไม่มีนะครับ7อยู่หลัก สลับ2สลับ7อยู่หลัก10นะพี่สมาชิก7ลงเนาะ7มาในหลัก10นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ7มาในหลัก10เนอะสลับ 2ตัวล่างหน่วยกิตนะพี่สมาชิกนะเนาะแต่เจาะไม่ถึง79นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ76ก็ไม่มีนะครับแล้วก็พิเศษนะพี่สมาชิก รอบพิเศษนะครับ07413นะครับรอบพิเศษ0741374มีไหม74มาในตัวนี้เลยนะพี่สมาชิกโอ้ นี่เลย74มาในตัวนี้เลยปังไม่ไหวเมื่อวานนะครับมี273เนาะ นะครับไม่มี มี374นะครับผมให้074นะครับ เขียวตัวนี้เลยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ074ผมให้374เนาะนะครับตัวนี้นะพี่สมาชิกปังไปนะครับ ในตัวเน้นด้วย74แล้วก็13นะพี่สมาชิกโอ้โหมา13มาอีกนะพี่สมาชิกนี่ นะครับ13ลงอีกนะพี่สมาชิกนะครับ13ลงอีกนะ มาในตัวตรงเลยเนาะพี่สมาชิก13มาในตัวตรงเด้อเมื่อวาน นะครับนี่เลยนะพี่สมาชิกนะครับ หรือว่าปังไม่ไหวเมื่อวานนะครับและรอบปกตินะพี่สมาชิกนะครับเนาะรอบปกตินะครับ37005นะพี่สมาชิก37005นะครับ7ลงอีกนะครับสลับ3ตัวบน7อยู่หลัก10นะพี่สมาชิกผมไม่ได้จับ70ให้เนาะผมจับ71 17 72เลยนะพี่สมาชิกนะ7อยู่หลัก10นะสลับ3ชุด3ตัวเนาะนี่นะครับ7อยู่หลัก10นะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับ นี่เลยนะพี่สมาชิกแล้วก็05หลุดไปเนาะ05หลุดไปนะพี่สมาชิกแล้วก็VP นะครับ36181นะครับ VP 36181โอ้ถ้าใครกลับตัวนี้ได้81เนาะกลับ3เป็น8เนี่ยพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก็1 3ตัวบน1อยู่หลัก หน่วยนะพี่สมาชิกนะครับแล้วก็2ตัวล่างก็1อยู่หลักหน่วยเหมือนกันนะพี่สมาชิกก็ลงเหมือนกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับ เด้งเลยนะพี่สมาชิกเด้งเลยสลับ1เนาะนะครับแต่เจาะไม่ถึงนะครับผมให้17เนาะนะครับเข้ามา16กับ18ข้ามไป1แต้มนะพี่สมาชิกข้ามไป1แต้มนะครับเนาะ นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับ แนวทางฮานอยเมื่อวานนะก็ถือว่าปังอยู่นะครับรอบพิเศษนี้เด้งเลย74นะครับ74แล้วก็13นะครับตรงๆเนาะ74ตรงๆแล้วก็13ตรงๆเลยสลับรอบพิเศษนะครับพี่สมาชิกนะครับที่เหลือก็จะเป็นในตัวเด่นมาในตัวเด่นมากระชากก็เด่นมาในหน่วยกิจก็เด่นมานะครับแล้วปกติก็เด่นมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็ VIP นะเด้งเลยเด่น1นะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ดีใจกับพี่สมาชิกด้วยนะผู้ที่ เมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับวันนี้ก็ไปตามกันต่อเนาะพี่สมาชิกกับแนวทาง ฮานอยผมเนาะนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ <coughs> อ่ะก่อนที่จะชมแนวทางนะ <coughs> ก็มีคำเตือนเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะคำเตือนนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงการนำเสนอสูตรแนวทางจากการคำนวณสูตรนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้ง 100% นะพี่สมาชิกอันนี้เป็นเพียงการคำนวณจากสูตรที่ทำสูตรมาแล้วมาแบ่งปันพี่สมาชิกได้ชมการพิจารณาการเปรียบเทียบกับแนวทางฮานอยนะครับวันนี้เนาะนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับพี่สมาชิกก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะไม่สนับสนุนให้ เล่นการพนันทุกชนิดนะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด้อพี่สมาชิกเข้าใจกันตามนี้เด้อนะครับจะได้เป็นมิตรกับชุมชนนะครับอ่ะขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเด้อพี่สมาชิกสำหรับ ฮานอยประจำวันที่4เนาะนะครับ แนวทางฮานอยนะครับ แนวทาง ฮานอย แนวทางฮานอยมาที่4นะพี่สมาชิกนะครับวันที่4เนาะ ทับ6ทับ6 6วันนี้วันอาทิตย์นะพี่สมาชิกนะครับเนาะพี่สมาชิกบางคนอาจจะอยู่ที่บ้านพี่สมาชิกบางคนอาจจะไปทำบุญนะครับพี่สมาชิกบางคนอาจจะพักผ่อน หรือใครพี่สมาชิกบางคนอาจจะไปทำงานนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับ ในการพักผ่อนขอให้มีความสุขในการทำงานขอให้มีความสุขในการไปทำบุญนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับใครที่อยู่บ้านก็มา ติดตามแนวทางผมนะพี่สมาชิกนะครับอ่ะ มาในตัวเด่นนะพี่สมาชิกนะครับมาในตัวเด่นเด้อนะครับเด่น2ตัวนะพี่สมาชิกนะครับ เด่น2ตัววันนี้นะครับ คำนวณได้ตัวไหนเนาะแป๊บหนึ่งเด้อพี่สมาชิกแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ นะครับอ่ะ เก็บกล้องนิดหนึ่งเนาะ5กับ9นะพี่สมาชิกสำหรับในตัวเด่นเนาะชอบก็แคปไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิกจดไว้แคปไว้นะครับ ขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะพี่สมาชิกนะครับระวัง9กับ6ด้วยนะพี่สมาชิกระวัง9กับ6ด้วยเด้อนะครับต้องให้เฝ้าระวังนะพี่สมาชิก <coughs> 2ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิก2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ2ตัว เด่นนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ ต้องระวังกล้องเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะโฟกัสไม่ดีนะพี่สมาชิกนะครับอ่ะไปชุดแรกเลยเนาะ นะครับ54 56นะครับ5 7นะพี่สมาชิกตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นจากการคำนวณมาทั้งสิ้นนะพี่สมาชิกเป็นสูตรในการคำนวณมาทั้งสิ้นนะครับ53นะครับ90นะแล้วก็94นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมขีดปากกาสีแดงให้ก่อนเด้อพี่สมาชิกนะครับ ผมขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะ อันนี้มีปากกาสีแดงนะพี่สมาชิก นี่เลยนะครับเนาะ วันนี้มีปากกาสีแดง นะครับใจร่มๆใจร่มๆนะครับ ล้มถ้าใครจะ รับแนวทางในบ้านก็ทักไปเลยพี่สมาชิกนะครับเนาะ สองตัวเด่นนะผมให้6ชุดเหมือนเดิมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ มี54นะครับ56 57นะครับ93 90แล้วก็94นะครับในตัวที่ผมชอบนะพี่สมาชิกมาดูตัวที่ผมชอบตัวที่ผมเน้นเนาะนะครับวันนี้เอาไปนะพี่สมาชิก9449เด้อนะพี่สมาชิกแล้วก็5665นะครับเนาะ นะครับ ชอบก็พิจารณาแคบไว้นะพี่สมาชิกนะครับระวัง6กับ9ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเฝ้าระวัง6กับ9ด้วยเด้อถ้าจับชุดนี้ก็ระวัง9ด้วยนะ59ด้วยนะแล้วจับชุดนี้ก็ระวัง64ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับ6 9มีทั้ง3ชุดเลยวันนี้นะพี่สมาชิกก็ดูพิจารณาเนาะนะครับอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะครับอะไรก็เป็นไปได้หมดนะพี่สมาชิกนะครับ ชื่นชอบก็แค่ไว้นะครับนะครับก็ขอให้โชคดีกันเด้อนะพี่สมาชิกนะก็3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะนะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะพี่สมาชิกนะครับ นะผมพยายามกระดาษมาบังนะพี่สมาชิกนะครับ มันจะได้ดำๆมานิดหนึ่ง3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะพี่สมาชิก3ตัวเด่น3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ6 5 7นะ แล้วก็3 9 0นะพี่สมาชิกแล้วก็5 9 6นั่นนี่เลยนะครับสำหรับชุด3ตัวเด่นนะครับเนาะอันนี้เป็นมัดรวมเด้อพี่สมาชิกหน่อยมัดรวมนะครับ หน่อยมัดรวมนะพี่สมาชิกเขาไปเปรียบเทียบกันแล้วกันนะครับว่า จะมาเขาจะมาหน่วยไหนเนาะนะครับ นี่เราก็ไม่รู้นะพี่สมาชิกว่าเขาจะมาหน่วยไหนอันนี้เราก็ทำตามสูตรนะครับตามแนวทางเรานะพี่สมาชิก นะครับถ้าชื่นชอบก็แคปไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเพื่อความบันเทิงไปนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับให้ชมเพื่อความบันเทิงไป นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนให้อีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับ แนวทางฮานอยนะครับประจำวันที่4นะครับเนาะ มิถุนายน66นะสำหรับวันนี้ผมให้เด่น5กับ9นะพี่สมาชิกผมให้เด่น5กับ9เนาะครับชอบก็แคปไว้พิจารณาไว้เนาะนะครับ สองตัวเด่นนะครับมี6ชุดนะมี54 56 57 93 90 94นะพี่สมาชิกผมตัวนี้นี่ผมชอบนะ56กับ94นะครับต้องระวัง6กับ9ด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับระวัง6กับ9ด้วยเด้อถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะพี่สมาชิกนะครับเราเป็นมัดรวมนะครับพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอันนี้ ตัวที่ผมชอบเนาะแล้วก็3ตัวเด่นนะพี่สมาชิก3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะ6 5 7แล้วก็3 9 0แล้วก็5 9 6นะพี่สมาชิกนะครับชื่นชอบกันหรือเปล่าสำหรับในชุด3ตัวเด่นเนาะอ่ะเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นปังกันนะพี่สมาชิกกับแนวทางฮานอยเนาะนะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมนะอันนี้ขอย้ำก่อนว่าเป็นสูตรเป็นแนวทางทั้งสิ้นนะพี่สมาชิกจากการคำนวณ ตัวเลขมาแล้วจึงมาแบ่งปันให้พี่สมาชิกได้พิจารณาแนวทางกันเพื่อเปรียบเทียบกับแนวทางฮานอยวันนี้กันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะแนวทางเป็นไปได้หมดนะครับอาจจะไม่การันตีว่าจะมา 100% นะพี่สมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปนะสำหรับใครที่จะเข้าบ้านก็ นะครับ ทักเลยนะพี่สมาชิกนะตามนี้เลยเด้อนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะไว้เจอผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกนะครับขอบคุณและการติดตามสวัสดีนะครับ